น้องมาหา
เป็นอยู่แต่คืน
เย้เย้เย้
หูน่ะมัน
เย้เย้ น้องมาหาเด้อ เย้เอ้ยน้องมาหาเด้อ เย้เอ้ย นี่นี่อยากจะบ่
แม่ที่เราเก็บไว้สมัยเหี้ย
เย้ โอ้ย
นั่งนั่งนั่ง
ขึ้นมาจ้า
เสียงไว้ให้อุ้มใหม่ อาทิตย์มันห่อนนะอยู่เตียง จากลูกจากเต่าไปแล้ว ลูกเต่าเฮ็ดที่เต่าการใด ขอขอไฟที่เป็นรองรับเต่าคืน
ที่ร้อนเด้อนั่นเด้อลูกพี่รุ่นเด้อ ได้รวยเด้อบานแย่ทุกข์แย่ยากเด้อเอาไปใส่น้ำท่าเด้อโต ร่ำไม่รวยเกิดไม่ก็ให้รวยบานแย่แย่ทุกข์แย่ลำบากเด้อ เอาใจ กลมใจ
ผู้สาก่อนฟังนี่ผู้สาก่อน
กลมใจ
ผู้สา
เออให้มันเพียจักหน่อยเออนั่นละ นะ พ่อไปยากยากกัน
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
สามสิบเบอร์
สามสิบ
อกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาสุ
เราขึ้นสวรรค์เด้อโตขึ้นสวรรค์บ่ทุกข์บ่โศกแล้วบ่ต้องห่วงหยัง
ไปอยู่นะ
เออลงนี่แล้วก็เห็นน้ำดังขึ้นดังไฟ โอ้ยไฟไหม้บ้านเลยบ้านนี้ ไฟไหม้บ้านนี้
โทตันเตตัสสะภวตุเต กาหะเกติภจเกนะสุทัตถะทังพรัมมังวิโสติจติเม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตจะสุเยตังธัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรม ปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินังปะทักขินานิกาตวานลพันตเต ปะทักขิเน